สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับ ผมจะทำการเติมเงินเข้ามาใน Bitazza นะครับเพื่อทำการไปซื้อเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญชิบะนะครับเพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะครับ ก็มีข่าวในแวดวงในว่าตอนนี้คืออนาคตคือเหรียญตัวนี้มันราคามันจะขึ้น มันจะขึ้นนะครับเราก็เลยที่ว่าเราจะทำการซื้อช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้มันเทรนตอนนี้มันน่าซื้อมากนะครับตอนนี้ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสาม นะครับ ตอนนี้ก็ คือเราดูจาก กราฟตัวนี้นะครับคือเทรนตอนนี้มันกำลังเป็นขาลงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราจะซื้อก็คือซื้อช่วงนี้ได้คือผมจะซื้อติดไว้สักประมาณ หนึ่งพัน นะครับซื้อเพื่ออนาคตดูว่ามันจะ เอ่อขึ้นหรือจะลงยังไงนะครับก็ เราก็มาดูเลยว่าทำการซื้อยังไงอันดับแรกนะครับเราทำการเติมเงินเข้ามาก่อนโดยการกดไปที่กระเป๋าเงินนะครับแล้วก็ กดไปที่เงินสดตรงนี้นะครับ แล้วผมจะทำการเติมเงินเข้ามาโดยการกดฝากนะครับ จำนวนเงินผมจะเติมเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วกดต่อไปเลย เขาจะมี คิว อาร์ Code ให้เรากดบันทึกเลยครับ อ่าบันทึกเสร็จแล้วผมจะทำการไปที่ตัว app ตังนี่ครับผมไม่มีตังเยอะครับตอนนี้มี สองพัน กว่าบาท คือถ้าอนาคตขึ้นมาแบบประมาณ สตางค์นึงเนี่ยผมจะได้เป็นล้านเลยครับก็ผมจะเป็นเศรษฐีในอนาคตนะครับก็ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับก็สามารถ มาซื้อตามได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็มาสมัครได้นะครับลิงก์ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิป description นี้นะครับก็มาสมัครกันเลยแล้วเผื่ออนาคตเราจะได้เป็นเศรษฐีด้วยกันนี่ แล้วผมทำให้กดยืนยันเลยครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัวนี้เหมือนเดิม เขาก็จะเด้งว่าเติมเสร็จแล้วนะครับเงินเข้าเรียบร้อยครับเรามาดูในกระเป๋าสตางค์ก่อน ตอนนี้ก็มียอดเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็มาทำการซื้อไอ้ตัวเหรียญนี้เลย เรากดมาที่ตลาดซื้อขายนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> จะมาดูกันว่าหลังจากนี้ประมาณสัก หนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญตัวนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเผื่อถ้ามัน ถ้าเหรียญเหรียญตัวนี้อนาคตมีมีคนนิยมกันเยอะก็เราอาจจะเป็นเศรษฐีได้ในช่วง ไม่กี่ปีเนี่ยนะครับเออเรารอดูใครที่แบบอยากรู้นะครับให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็วิธีการซื้อนะครับก็ในการกดตลาดนี้ปุ๊บแล้วก็กดจิ้มไปตรงตรงคู่เงินที่เราต้องการซื้อนะครับ แล้วกดตรงซื้อตรงนี้นะปุ่มสีเขียวครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราเราไม่ได้คีย์จำนวนเงินเราก็ทำการติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วกดซื้อเลยครับ เขาก็จะขึ้นว่าคุณซื้อแล้วคุณจะได้ประมาณ เท่านี้เท่านี้ ไม่ต้องสนใจครับ ซื้อเลยครับ เปรี้ยง ซื้อสำเร็จครับ ทีนี้เราก็มาดูตรง ตรงไอ้ทรัพย์สินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ล้านสามแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสอง คอยนะครับ ของคอยชิบะตรงนี้นะครับ นี่ก็ผมก็ได้ทำการ อ่า ผมจะมีเหรียญ เอ่อ บี ที แซด ถือครองอยู่ประมาณ สี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไอตัวเหรียญ ด็อกคอยนะครับ มี หกร้อยสิบสาม แล้วก็มีตัวชิบะนะครับ หนึ่ง สี่ล้านนะครับ ก็ คือเราคิดง่ายๆนะ เหรียญชิบะ คือตอน ตอนนี้ราคามันยังถูกใช่ป่ะ ถ้าอนาคตถ้ามันขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ โอ้โห เราไม่อยากจะคิดเลยนะครับ สี่ล้าน เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้ามันขึ้นถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็แบบ แค่เนี้ย แค่เนี้ยครับ หรือว่าอาจจะเป็น อย่างเงี้ย คูณ สี่ล้านนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะได้ สี่แสนเลยนะครับ เนี่ย ลงทุนไป หนึ่งพัน เองนะ โห เป็นไงครับ สุดยอดไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือคำนวณเพื่อเป็นการฝันกลางวางรางวัลก่อนนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเทรนมันจะขึ้นหรือจะลงยังไงนะครับ ก็ แต่ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ถ้าใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้ก็อย่าไปสมัครนะครับ หรือว่าอย่าไปเล่นเลย ก็เหมือนเราซื้อหวยอะครับ ซื้อไปแล้วโดนกิน ก็ค่อยงวดหน้าเอาใหม่นะครับ แต่ แต่การซื้อเหรียญนี่คือการเหมือน เหมือนเป็นการซื้อทองนะครับ เราซื้อถือไว้อนาคตถ้าราคาเหรียญมันขึ้นสูงเราค่อยมาเทขายตอนนั้น ก็เราก็ถึงจะมีกำไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวอีกปีหนึ่ง อีกหนึ่งปีข้างหน้า เพื่อนๆก็มาติดตามกันว่า เอ่อ เหรียญที่ผมถือไว้เนี่ย มันจะทำกำไรกับผม หรือว่าจะ มันจะเป็น มันจะทำให้ผมขาดทุนนะครับ ก็เราก็มาติดตามกันเลยนะครับ แต่ย้ำอีกนิดนึงนะ ใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็ลองไปสมัครได้นะครับ ไอตัวเหรียญตรงนี้มันจะ มัน มันจะมี เราต้องไปสมัครไอตัว Bitazza นะครับ จะเดี๋ยวจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้ ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆ กดสมัครได้เลย แล้วก็ใน ในช่องผมก็ไป ไปหาดูมีวิธีสอนวิธีสมัครอยู่นะครับ แล้วก็วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ก็ถ้าใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถไปดูตามคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ ก็ลองทำตามถ้าติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวจะ มาตอบให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ระหว่างรอเนี่ย เดี๋ยว ถ้าใครที่มีเงินอยู่นะ จะซื้อตัวนี้ถือไว้ก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ คือผมดูเทรนเทรนลักษณะ ตอนนี้คือเขาเริ่มกลับตัวนะครับตอนนี้ เริ่มกลับตัวขึ้นแล้วนะครับ กระเป๋าสตางค์ เดี๋ยวตัวนี้มันจะ ถ้าใครอยากจะซื้อก็มาซื้อได้นะช่วงนี้ แล้วมันมีเหรียญตัวหนึ่ง ที่ตอนนี้คนเขากำลังนิยมนะครับเหรียญตัวนี้ เหรียญ เอส โอ แอล นะครับตัวนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้ราคา หกพัน นะครับต่อหนึ่งคอยนะครับ แต่ตัวนี้อนาคตก็คือ เนี่ยตอนนี้คือเทรนตัวนี้กำลังขาขึ้นนะครับเนี่ยเราสังเกตว่ากราฟ day นะครับเห็นไหมว่ามันพุ่งขึ้นตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน นะครับตอนเนี้ย ตัวนี้เพิ่งจะเข้า ช่วงไหนเนี่ยอันนี้คือหนึ่ง day เนาะสังเกตว่าช่วงสิงหาช่วงนี้คือมันจะแบบอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆ จึ๊บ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 ขึ้นมาตอนเนี้ยราคา สี่พัน ห้าพัน นั่นนะ หกพัน ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกพัน กว่าๆนะเพื่อนๆสังเกตว่า ราคาตัวนี้จะพุ่งขึ้นแบบ เป็นขั้นบันไดแบบสวยมากอะ่ะ แล้วอนาคตมันจะมันมันมันอาจจะมี มันอาจจะแตะถึงหมื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้ราคา เนี่ยสังเกตว่าตอนที่เปิดตัวประมาณพันกว่าบาทเนี่ย ตอนนี้มามาแตะที่ หกพัน ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีคนนิยมมากเลยนะตอนนี้ ถ้าใครอยากจะลองซื้อไว้ก็ได้ถ้ามีใครที่มี เงินเย็นหรือว่ามีเงินเป็นก้อนนะฮะสามารถซื้อไอ้ตัวนี้เก็บไว้ได้นะว่าตัวนี้อนาคตสิ้นปีเนี่ย มันอาจจะไปแตะหมื่นได้เลยนะครับตัวนี้ ถ้าเรามีเหรียญตัวนี้ถือไว้ก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ แต่สำหรับใครที่ต้องการอยากจะซื้อเหรียญที่เข้าใหม่นะตัวนี้ เหรียญเซนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญที่เพิ่งทาง ทางไอ้ Bitazza เขาเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ เรามาสังเกตว่าตัวเนี้ยมันจะเพิ่งเข้าแค่เดือน เนี่ย เอ่อเป็นการ์ดเดย์เนาะ แค่เดือนเก้านี่นะครับ ตัวนี้เหรียญตัวนี้มันเพิ่งเข้าเดือนเก้านี่นะ เนี่ยเข้าเดือนเก้าแล้วครับ เปิดตัวที่ราคา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กว่านี่แหละ ก็ราคาไม่สูงมาก เนี่ยสังเกต ถ้าอยากจะมาซื้อตัวนี้ก็ได้ แต่พวกเหรียญใหม่ๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบ มันจะดิ่งลงเหวเลย หรือว่ามันอาจจะพุ่งขึ้นเหมือนไอตัว เอส โอ แอล เมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดว่า อนาคตเหรียญมีมีมีคนนิยมเยอะนะครับ เหรียญอาจจะมีมูลค่า มาแล้วคนที่เราเราซื้อตรงราคาต่ำๆเนี่ยเราอาจจะ ได้เก็งกำไรในช่วงนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ผมก็ ศึกษาแบบ ไอตัวนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะ ตัวเก้าแปดเนี่ย เหรียญ ซี เก้าแปด นะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวประมาณช่วงเดือน เนี่ย เพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้เองเนี่ยเดี๋ยวนะสี่ชั่วโมง เดือนเก้านี่เหมือนกัน ก็ยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะเพื่อนๆ ก็ใครต้องการสมัคร Bitazza ก็สามารถกดสมัครได้ที่ใต้ลิงก์เนี่ยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็คงจะจบที่เท่านี้แหละ สวัสดีครับ